เข้าเที่ยงครึ่งตรวจสอบ แต่ก็ไม่หยุดก็ดี
นี่เราต้องไปสัมภาษณ์ลุงสนก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขอดูสคริปต์หน่อยได้ไหมอ่ะ
เราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ใช่
ไอ้ซอน อะไรของมึงนี่ ทำไมไม่เอาอ้วนลงเรือ
ปอวันนี้เจ้าหน้าที่ประมงมาให้ความรู้ที่โรงเรียน ว่าอ้วนพอมันผิดกฎหมายอ้วนพอมันที่
โอ้ยมึงจะอะไรหนักหน้าวะมึงจะทำหาเขาทุกตองอะไรตอนนี้กูเนี่ยเหลียงมึงมาตั้งแต่เด็กเล็กเนี่ยก็อ้วนพอนี่ทางเพ ต่อไปมึงโตขึ้นมึงก็ต้องทำอาชีพเดียวกับกู
แล้วสัตว์น้ำก็หมดไปแล้วเราไปจับมันหมดแต่อ้วนแบบนี้ลูกปลาแม่ปลาก็ติดมาพี่แล้วเราจะเอาปลาที่ไหนกินล่ะพอ
อะไรหนักหน้าอะไรของมึงหนักหน้าไปเอาอ้วนลงเรือเร็วไป ไอ้ซน ส่งไอ้โง่ที่เรือไอ้พอที่ ไอ้ซน ไอ้ซน
คุณลุงสนคะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อคะ คนที่ใช้เครื่องมือผิดกฎหมายเนี่ยจะโดนทำโทษยังไงบ้างคะ
ถ้าเครื่องมือที่ผิดกฎหมายนะครับก็ถูกจับขึ้นมาก็โทษปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทถึง สามสิบ ล้านบาทนะครับ หรือ จำนวนห้าเท่าของปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้นะครับการเพิ่มจาก ห้าหมื่น บาท สามสิบ ล้านบาทเนี่ยเพิ่มดูขนาดของเรือนะครับเป็นตันก๊อสถ้ายิ่งตันก๊อสใหญ่ๆเรือสูงๆนะครับ ตันก๊อสเยอะๆก็ถูกปรับเยอะหน่อยนะครับ
แล้วทำไมถึงต้องมีการศึกษาขึ้นมาคะ
ครับจากการศึกษาของกรมประมงนะครับ ใน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับพื้นที่จังหวัดประจวบชุมพรสุราษฎร์เป็นพื้นที่วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำโดยเฉพาะ ปลาทูนะครับซึ่งเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจของของประเทศนะครับ กรมประมงเลยต้องมีมาตรการ บริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับในช่วงสิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้าพฤษภาคมของทุกปีนะครับ ก็พูดธรรมดา
ต่อไปมึงโตขึ้นมึงก็ต้องทำอาชีพเดียวกับกู
ผมจะไม่ทำลายแบบพ่อ
แต่ความต้อง
ต่างๆด้วยดีตลอดมา บัดนี้ ได้เวลาสมควรเลิกแล้ว
สำหรับเรือในวันนี้นะครับที่ร่วมพิธีสวนสนามทางเรือมีทั้งหมด สิบสี่ ลำนะครับ ประกอบด้วยเรือตรวจการประมงทะเลเจ็ดสิบโทนะครับ ควบคุมโดยนายวัยวุฒิสันติวิชยะ เจ้าพนักงานประมงชำนาญการ